หนูอยากรู้พี่จัดให้
ก็คิดว่าปิดเทอมนี้นะคะ อาจจะไปกลับต่างจังหวัดค่ะ ไปหาคุณยายนะคะ เพราะว่าคุณยายคิดถึงมากเลยค่ะ
ครับปิดเทอมนี้ผมก็น่าจะอยู่บ้านไม่ก็ไปเที่ยวภูทับเบิกกับพี่ครับให้อาหารแกะอะไรพวกนี้ครับ
อยากไปเที่ยวเขาใหญ่ครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆเลยอยากลองไปเที่ยวลองไปตั้งแคมป์ดูบ้างครับ
อยากเที่ยวพัทยาครับเพราะว่าบ้านอยู่กรุงเทพ
ครับก็อยากไปเที่ยวหาดใหญ่ครับไปดูทรายขาวๆไว้สงบจิตสงบใจดูน้ำทะเลใสๆครับ
เดี๋ยวปิดเทอม หน้าร้อนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ชะอำกันนะครับไปดูทะเลสวยๆน้ำใสๆกันนะครับ
เดี๋ยวปิดเทอมนี้ครับเดี๋ยวจะไปเที่ยวภูเก็ตกันนะครับไปพบกับบรรยากาศน้ำใสๆบรรยากาศดีๆครับ
ครับผมปิดเทอมนี้ก็จะไปเที่ยวพัทยาครับผมไปดูสาวๆครับแล้วก็เล่นทะเลครับผม
อยากไปทะเลค่ะไปเกาะ พวกแบบเกาะกูดเกาะเต่าอะไรเงี้ยค่ะ
ปิดเทอมนี้อยากไปเที่ยวเชียงใหม่ค่ะ
พวกผมปีสี่แล้วครับก็พอจบผมอยากไปกับเพื่อนๆในแก๊งในกลุ่มครับอยากไปสนุกอะไรกันอะไรเงี้ยครับแบบไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยกันแบบต่างจังหวัดครับ
ปิดเทอมนี้นะครับผมผมคิดว่าจะไปเที่ยวเขาค้อครับเพราะว่าแบบ เออครั้งล่าสุดที่ไปเนี่ยคือขับรถไปกับเพื่อน แล้วเกิดอุบัติเหตุ ก็เลยอยากจะไปแก้ตัวซะหน่อย